สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเทคนิคดีๆนะครับในการใช้คอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยให้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอนะครับวิธี การปิดคอมพิวเตอร์แบบเท่ๆนะครับ หรือว่าการปิด คอมพิวเตอร์ โดยการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลานะครับคืออะไรก็คือการ เหมือนกับเราตั้งเวลานะครับให้มันปิด กี่อีกกี่นาทีในข้างหน้านะครับให้มันปิดคอมลงคอมก็จะปิดเองนะครับ โดยที่เรานะครับไม่ต้องมาทำการกดปุ่มปิดนะครับคอยเช็คว่าเฮ้ยคอมปิดหรือยังอะไรนะครับเป็นการตั้งเวลาเนาะอันนี้ทุกคนเข้าใจนะครับ ซึ่งวิธีของมันเนี่ยโคตรง่ายนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเปิด ซี เอ็ม ดี นะครับหรือ Command Prompt นะครับวิธีการเปิดนะครับ เปิดได้หลายวิธีเนาะวิธีง่ายๆที่สุดก็คือปุ่ม Search ตรงนี้นะครับปึ้งคลิกไปนะครับ ใครที่เคยเปิดแล้วเนาะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ Command Prompt แต่ถ้าใครไม่มีนะครับให้พิมพ์ไปนะครับตัวย่อของมันก็คือ ซี เอ็ม ดี นะครับก็จะเจอเนาะไอ Command Prompt นี่ก็คือหน้าจอดำๆนี่แหละเอาไว้พิมพ์ข้อความต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์นะครับ คำสั่งนะครับ แค่บรรทัดเดียวนะครับทุกคนทำได้นะครับก็คือ shutdown นะครับคำสั่ง shutdown S H U T D O W N นะครับ shutdown ก็คือการปิดเครื่องนะครับ space bar หนึ่งครั้งนะครับ ต้องการจะให้มันปิดเครื่องกดลบ S ถ้าผม enter ปุ๊บอีกไม่กี่วินาทีนะครับคอมผมดับทันทีนะครับซึ่งวิธีการนี้ หลายคนมองว่าเฮ้ยทำไมเราไม่กด shutdown แบบธรรมดานะครับถูกต้องนะครับแบบนั้นง่ายกว่าเนาะแต่ทีนี้มันมีลูกเล่นก็คือการตั้งเวลานะครับวิธีการตั้งเวลานะครับกด space bar อีกครั้งหนึ่ง ลบ t นะครับลบ t ก็คือ time นะครับลบ time เนาะตัว t ก็คือย่อมาจาก time คือเวลานะครับ space bar อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เราก็จะกำหนด วินาทีของมันนะครับ ในการตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับเราจะใช้หน่วยเป็นวินาทีนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าต้องการ อีกหนึ่งนาทีให้ปิดเครื่องนะครับก็แค่ใส่หกสิบนะครับ แต่คงไม่มีใครทำกันเนาะมันเร็วเกินนะครับ ผมจะตั้งเวลาไว้ที่ประมาณสามชั่วโมงนะครับก็คือเจ็ดสองศูนย์ศูนย์นะครับไอ้เลขตัวเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราต้องการจะใส่วินาทีเยอะน้อยแค่ไหนนะครับอยู่กับเราเลยเนาะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปตรงเป๊ะนะครับ คอมพิวเตอร์มันรู้นะครับผมกด enter ไปปึ้ง มันก็จะบอกว่าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยคอมผมจะดับนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าหลายคนทำบอกว่าเฮ้ยใกล้จะครบสามชั่วโมงแล้วงานยังไม่เสร็จต้องการจะ cancel ทำได้ไหมนะครับทำได้นะครับคุณก็แค่พิมพ์คำสั่ง shutdown space bar หนึ่งครั้งลบ A นะครับลบ A ปึ้งก็คือการ cancel นะครับแค่นี้นะครับเทคนิคดีๆนะครับในการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้เนาะครั้งหน้าผมจะมีเทคนิคอะไรมาแชร์นะครับก็รอติดตามกันนะครับกดไลค์กด Subscribe กันนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ